ฮัลโหลสวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคน หลังจากคลิปเมื่อวานปล่อยไปแล้ว มือนี่พาฝรั่งมากินข้าวอีกแล้วพาฮาลีกับเอเอมากินข้าว ผมก็น่ารักอะก็ว่าน่ารักอะ หิวข้าวไหมคะ นิดหน่อยว่าสั่นมือขึ้นผู้ชายอันจนนักร้อง น้องชื่ออะไรอ่ะน้องชื่ออะไรสูสิมาน้องชื่ออะไรอ่ะน้องเพิ่งอายุ14 ปีเออสิมาซื้อไรซื้อไร ก็เลยว่าอันใส่วินเนอร์ไปก่อนไปนี่เดี๋ยวแคมปัส บักเอ
เอ
จองไว้นะจองไว้นะ20 ปีจองไว้นะมันมา
มาหาปอนผู้หนึ่ง
ไม่หาปอนดิไม่หาปอน มาปูหัวในตับ มีแม่เอื้อยตับมีนนเตื้องได้กระยากูแกแฮนออนนี่มีคือสิเอเวล
อืม
กูก็อย่า
ใครมามิเตอร์
ซิกสิบปูหัวตาล่ะ
ใครมามิเตอร์แล้วสิวันนำ
เออปวดหัวกระเร่พามากินข้าวพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินกันริมโขงวันนี้พามากินอาหารริมโขงจะกินได้หรือเปล่านะฮะต้องรอดูนะฮะฝรั่งฟินแลนด์นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยจ้า กำลังจะเรียกสั่งอาหารจ้านะครับผม สั่งไว้พี่กับสั่ง รวด สั่งแข่งกันรวด
สั่ง
แต่ว่ากินเอาหมดแบบนี้
สั่งหลายก็กินบ่เบิด
กำลังอยู่เบิ่งอ่านเมนูให้ฝรั่งว่าก็เขา
ลูกนั่นล่ะกินยาก
พอมันยังง่ายอยู่แต่ว่าลูกนี่สิ
แม่น
ยากเล็กน้อย ลูกสาวมันกินยากเล็กน้อย อันนี้มากินอยู่ที่ริมโขงครับพี่น้องกับสีใกล้สป.ลาวฟังนี่อย่างที่ฟังนี่เป็นเมืองอย่างครับนี่
สวรรณเขต
สวรรณเขตสวรรณเขต ถ้ามาวันสวรรณเขต9 ปี
Ah, okei. Joo, mä katsoin justiin tuosta Mapsista, missä me ollaan, niin aika hassua, että se on ihan tossa.
นี่ Joo.
Meneekö tie tuolla menee silta, että me
Joo, pääsee sinne. Paperin lupa ja 5 minuuttia sitten pääsee sinne.
Onko halvempi paikka?
Halvempi, mutta siellä ei ole mitään katoa.
Ei mitään.
Jos sinä menet sitten, pitää ajaa auto 2 tuntia sitten pääsee kaunis paikka.
Jaa.
มันซื้อsuomeksi.
Aa, suomennussovellus. Oh. Evelina haluaa, että
ตอนนี้กำลังสิแปลภาษาแล้วเพิ่นสิเอา
mikä,
เอาเพิ่นซื้อ
เพิ่นสิแปลว่ามันคือหยังใช่ไหม
jos mulla on vaan se netti.
No
Joo. Otetaan Evelinalle.
อุ้ยหนาวอยู่ด้วยยัง ขอเมนูเพิ่มอย่างหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวนะ
คือบ่มี
Tää on hyvä tää Google. Kato.
กินหยัง สั่งมาชุดหนึ่ง
ครับ
เมนู
กินแต่กินกุ้ง
เอา
มีอีกบ่มี
หยังวะ
Tää on hyvä, kato, kun tää suomentaa kuva.
ดู เลยก็ได้เออ
ย่อ
Joo.
เอา มาให้หน่อย
No niin, Even, siinä on salaatit ja alkupalat se puoli.
อ๋อ
Aa, tässä on varmaan ruoan.
เอา ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ จ้ะ
Miten tää
Jaha.
Pitäisikö mä vaan
Siis otat kuvan vaan ja sitten menet sinne kääntäjään.
Oho. Miten se muistaa?
อารมณ์กี่แก้วคะ
ตายเลย
Ah, Tom Yum.
กินข้าวกับอันทอดนางเกียรติได้พี่น้อง
Sä.
เพิ่นบ่มากินผักเพิ่นแต่ใดดอกแต่น้อยก็บ่มากินผัก
แม่นบ่กินอีหลีบ่กินอ่ะไม่กินเลยอ่ะ
อัน แต่น้อยก็กินยากเด้เว้นแต่ตั้งเป็นเด้
ว่า
แต่ว่าพ่อนี่กินทุกอย่างถ้าบ่ฮู้หยังลอยกินกินบ่ซุอย่าง
พ่อน่ะ
ตัวรออะไรสุดเห็นท้ายคลิปยังกันลอยกินเอากล้องก็กินบ่ซุอย่างนะ
แต่ว่า
That is very good show. That one.
มีกระโช
Se, mikä sä
ก๋วยเตี๋ยว
soppa, hyvä soppa, se minkä sä eilen toit, mä oon yrittänyt etsiä tätä.
เตี๋ยวเอาขึ้นนั่นละกันยังว่า
Mä en tiedä mikä nimi,
เรา บอกว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ
mikä se nimi on niin tuon sopan.
ก๋วยเตี๋ยว
Mikä?
ก๋วยเตี๋ยว นูดิหรือก๋วยเตี๋ยวสามาคุณมิแต่โซเมสชินะ ซู
Niin, mutta kun mä oon halunnut pullilla kato niitä, tiedätkö, niin sitten ei osaa tilata tota, mä yritin etsiä katukeittiöistä, tiedätkö, niistä tota soppaa.
อ๋อ มึงเอาติดได้แก่เมื่อช่วงไหนใช่ ที่
Joo, niin tekee, mutta se, että jos yrittää niin ostaa täältä, niin vaikea, kun en mä muista nimeä, että mitä, kutsi,
เอริ ลูกชิ้น ลูกชิ้น
kutsi,
เนาะลูกชิ้น
kutsi.
เป็นบ้าน เป็นบ้านมันซื้ออย่างว่าทางฉันอยากสร้างกินนะครับลูกชิ้น หรืออยากพูด
Joo,
ลูกชิ้น พูดยังไง เดี๋ยวให้แบบ
tosi hyvä.
เราสิให้แบบ ต้มยำ
เมื่อไหร่มันพาไปกินต้มยำอยู่ เค็มเค็มจนแบบกินไม่ได้เลยเค็มมาก
เข้มแห้ง
แม่น มันบอกมันเค็มเลยนะ พอซิมเบิ่งว่าเค็มอีหลีเค็ม
Tämä on hyvä.
En muista, onko
Toi soppa.
sinäkin se?
Ei maista, tiedätkö, kun tää on
Ei กินได้ไหมอ่ะ
sama, on maistanut.
เผ็ดไหม
Tää on tulista, mutta tää ei ole niin
มันเผ็ดไหมลูก
ถ้าเผ็ดจริงๆนะ
suolaista.
เซ
Nyt
Joo. Hyvä. Jos hangover, tämä sopii.
Aa, ei ole vielä, täytyy hankkia. Sitten huomenna tullaan syömään uudestaan. <laughs> Vai mitä Eve laittaa silmän kiinni. Mm.
เพื่อนที่บินไปเที่ยวภูเก็ตต่อมืออื่นพี่น้องเพื่อนจะไปภูเก็ตต่อเมื่อกี้เราตัดชนะเรื่องนั้น ภูเก็ตตื่นหัวไปนะ จะไปเที่ยวภูเก็ตต่อพรุ่งนี้ แล้วก็เมื่อวันที่อะไรเป็นเมื่อวันที่อะไร
27
27ก็กลับแล้วกลับฟินแลนด์แล้ว เป็นทางสว่างเธอจะไปฟินแลนด์ย่ำไหนกันก็มาเนี่ยกัน ลูกเขาอยู่ข้อเดือนมิถุนาไม่ได้ไปหรอกพี่น้องไม่ได้ไปง่ายหรอก คนทองกับศูนย์เครื่องกับอะไร6 เดือนหรือ8 เดือนองค์กอบ ยศรักกันนะมีกับกูเก่าสีเอซ่าเล่นตัวคนนี้
Ei oikeastaan, lääkäri voi kieltää se, mutta ei ole mitään sellaista sääntöä. Ehkä ihan,
Mutta jos henkilökunta näkee, että istuu vähän, ei anna luvan.
siis
Niin.
jos ne epäilee, että saattaa lapsi syntyä lennon aikana, niin sitten ne ei päästä. Et on se joku se, että ihan viimeisellä kuulla ei saa mennä, tiedätkö, kun voi tulla.
Joo.
Ei ne halua ongelmia.
Mm-hmm. Jos mun tuttu minne syntyy siellä on, nyt sitten on
ตอนนี้ได้
suomalainen passi.
4 เดือนแล้ว ยัง ตอนนี้กี่เดือนแล้วท้องกี่เดือน
4 เดือน 4 เดือนไปได้อยู่ แต่ว่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
No.
พัดเพื่อนนั่นแหละ
พัดก่อน
ที่ตุนกันหนักเลย ไม่ใส่ โอ้กุ้งกุ้ง สมัยตะกี้หากินเรากินเบียร์แม่กับมากินน้ำเพื่อนหละพี่น้องกินน้ำห้าลีนี่แหละ
แม่
หากินเรากินเบียร์แม่น่ะไปอยู่น้ำเพื่อนเพื่อนก็ซื้อกัน ล่องกิโลแม่กิน เบียร์กระป๋อง
Älä nyt ihmettele, vaan pistä suuhun ja maista.
มากิน
Mitä se on? No se on rapua. Onko se rapua? No.
พ่อไหม
Ja sinne vaan ääntä kohti.
อืมเนี่ย ก็กิน
Niin. Evelina aina kysyy, mikä on. Pitää maistaa vaan ja miettiä, onko hyvää vai huonoa.
Siellä on käärmeä.
Sammakko.
โอ้ยแค่เสีย
<laughs> Äh.
Ei, ei.
Ei sulle varmaan mitään myrkkyä syötetä edes. Mm. Tosi tarkka, tiedätkö, syö, mitä syö. Ja joo, ottaa maisin pois.
Queen, Queen, Queen mitä tarkistaa.
<laughs> Niin on, joo.
โอเคพี่น้องเดี๋ยวกินก่อนจังหน่อย เดี๋ยวพา
ฉัน
กันโซเลกันจังไหนไม่เด้อ
Ui, oi,
นี่แหละพาเพิ่นมากินข้าวจากฟินแลนด์
katsotaan.
เพิ่นกินวาซาบิพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย แบบคืนดัง เอานี่แน่น่ะ โตสีขึ้นบ่า
Tuleeko jo räkä? No niin. Tuleeko?
<laughs> Wasabi auttaa.
Auttaa jo, ei ole suussa.
Flunssa tosi hyvä. Flunssa paranee, jos syö tämä.
Joo.
บรรยากาศจ้า